ดีครับ มาเบิ่งไฟยามมื้อแลงเด้อครับเด้อ วันที่ 5 วันพ่อแห่งชาติ เอาไฟมาเบิ่งเด้อครับ กลางเว็นผมมารอบหนึ่งแล้ว แต่ว่านี่มาเบิ่งกลางคืนเด้อครับเด้อ เบิ่งไฟเด้อครับเด้อ สวยงามครับ เบิ่งไฟรอบๆ เด้อครับเด้อ ดูไฟกลางคืนนะครับ อันนี้ถนนราชดำเนินนะครับเด้อ ครับ เอาความสวยงามมาให้พี่น้องมาเบิ่งเด้อครับเด้อ ครับ บริเวณถนนราชดำเนิน นี่ครับไฟ สวยงามอลังการครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมเป็นแรงใจให้ผมมาถ่ายเด้อครับเด้อ โอ้ยครับ ผมบ่ไปบ่ได้ อยู่กลางถนนครับ ไปย่างไปไกลๆ กะรถกะหลายครับ พุ้นน่ะ หลบออกมาตั้งพี้แล้วครับ กลางเว็นผมมาวัดพระแก้วคนกะหลายครับ นี่แหละครับ เอาไฟงามๆ มาให้เบิ่งเด้อครับเด้อ ถนนราชดำเนิน ผู้ใดบ่เคยมาก็มาเด้อครับเด้อ โอ้ ล่ะครับ สนามหลวงอยู่ด้านนี้ครับ สวยงามครับ สวยงามมากครับ ผู้ใดบ่เคยมาเที่ยวก็มาเด้อครับ นักท่องเที่ยวก็หลายแล้วครับ แต่บ่หลายเท่ากลางเว็น กลางเว็นนี่หลายแฮงครับ กลางคืนก็พอประมาณอยู่ครับ ฝรั่งหลายครับ ต่างชาติเยอะครับ ประเทศไทยเรา มาเที่ยวนะครับเด้อ ประเทศไทยกำลังคนเที่ยวหลายครับ ขอบคุณนะครับเด้อ เป็นแรงใจ หาคลิปงามๆ มาให้เบิ่ง วันนี้วันที่ 5 แต่เป็นสมัยก่อนก็ โอ้ คนหลายครับ มื้อนี้ก็หลายอยู่แล้วครับ กลางเว็นครับ ไฟก็งามครับ ผมสิบ่ไปดอกครับ มันไกล ฝนก็ตกบางหันครับ ครับผม ขอบคุณที่เป็นแรงใจนะครับ เอางามๆ มาให้เบิ่งนะครับเด้อ นี่แหละครับ นักท่องเที่ยวก็หลาย ครับผม ฝากเป็นแรงใจด้วยครับเด้อ เป็นแรงใจให้ทุกคนนะครับ สู้ๆ นะครับเด้อ ครับผม สวัสดีครับ